รถยนต์พระที่นั่งที่ประดิษฐานพระราชสรีรังคารสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีจอดเทียบที่ประตูวัดราชบพิตรเจ้าพนักงานเชิญพระผอบทองที่ประดิษฐานพระ ราชสรีรังคาร เข้าไปภายในบริเวณวัดโดยมีเจ้าพนักงานผู้สามลาอยู่งานปรากฏนะครับ จากนั้นรถยนต์พระที่นั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเคลื่อนเข้ามาเทียบณที่เดิม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินและทรงพระดำเนินเข้าภายในบริเวณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามนะครับ
ค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามนี้เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารนะคะซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นในรัชสมัยของพระองค์เมื่อปีพุทธศักราช 2412 ทั้งนี้สืบเนื่องมาจากพระราชศรัทธาอันยิ่งใหญ่และให้เป็นไปตามราชโบราณราชประเพณีนะคะอย่างเช่นตามที่สมเด็จพระบรมราชบุพการีได้ทรงบำเพ็ญมากล่าวคือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงสร้างวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงสร้างวัดอรุณราชวรารามวรมหาวิหารพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสร้างวัดราชโอรสารามและพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสร้างวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามค่ะ
เมื่อเจ้าพนักงานภูษามาลาอัญเชิญพระผอบทองที่ประดิษฐานพระ ราชสรีรังคารเข้าภายในพระอุโบสถแล้วเชิญไปวางพักไว้ที่ม้าหมู่ ด้านข้างพุทธบัลลังก์ของพระพุทธปฏิมาประธานภายในพระอุโบสถ เมื่อเจ้าพนักงานประดิษฐานพระราชสรีรังคารในสมเด็จพระบรมราชชนนีเรียบร้อยแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพระพุทธปฏิมาประธานภายในพระอุโบสถ เครื่องนมัสการสำหรับนี้เรียกว่าเครื่องนมัสการท่องทิศนะครับเป็นเครื่องนมัสการสำหรับของหลวงสำหรับทรงจุดบูชาพระพุทธรูปสำคัญในการบำเพ็ญพระราชกุศลนอกเขตพระราชฐานมีพุ่มดอกไม้5 พุ่มข้าวตอก5เชิงธูป5และเชิงเทียน5แต่ความประณีตของ วัสดุนั้นไม่ได้ใช้เครื่องทองคำลงยาราชาวดีอย่างที่เราเคยเห็นมาเมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับแต่เป็นเครื่องทองปกติครับ เมื่อทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพระพุทธปฏิมาประธานแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรังคารพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระราชสรีรังคารสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีรัชกาลที่ 7และทรงกราบครับ
ค่ะสำหรับพระพุทธปฏิมาประธานของวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามนะคะ ชื่อว่าพระพุทธอังคีรสเป็นพระพุทธรูปหล่อปางสมาธิหน้าตักกว้าง2 ศอกคืบ เป็นลักษณะพระชวีวันเป็นทองคำทั้งองค์ประดิษฐานอยู่เหนือบนชุกชีหินอ่อนที่มาจากประเทศอิตาลีค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระราชสรีรังคารสมเด็จพระบรมราชชนนี แล้วประทับพระราชอาสน์นะครับ ภายในพระอุโบสถมีสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์และพระราชวงศ์พระองค์อื่นรอเฝ้ารับเสด็จอยู่นะครับ
และพระอุโบสถที่วัดนี้นะครับจะมีมุกเด็ดด้านหน้าครับรูปทรงภายนอกนั้นเป็นแบบสถาปัตยกรรมไทยกว้าง 17.70 เมตรนะครับยาว 21.65 เมตรครับสูงจากพื้นจดขื่อนั้น 9.80 เมตรหลังคาลด2ชั้นมุงด้วยกระเบื้องเคลือบสีติดช่อฟ้าใบระกาหางหงส์หน้าบันก็จะเป็นรูปช้าง7เสียนนะครับเทิดพานรองรับพระเกี้ยวขนาบสองข้างด้วยฉัตรราชสีห์และคชสีห์ประคองหน้าบันมุกเด็ดเป็นรูปนารายณ์ทรงครุฑประตูหน้าต่างนั้นก็มีซุ้มปูนปั้นลงรักปิดทองยอดมณฑปบานประตูหน้าต่างด้านในก็เป็นลายรดน้ำพุ่มข้าวบินด้านนอกประดับมุกเป็นลายเครื่องราชอิสริยาภรณ์5ดวงเรียงกันตามลำดับครับคือนพรัตนราชวราภรณ์มหาจักรีบรมราชวงศ์ปฐมจุลจอมเกล้าประธรรมาภรณ์ช้างเผือกและประธรรมาภรณ์มงกุฎไทยครับ
ภายในพระอุโบสถมีการบำเพ็ญพระราชกุศลนะครับ
ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับคือเป็นพระพุทธอังคีรสครับซึ่งเป็นพระประธานประดิษฐานอยู่บนฐานชุกชีหินอ่อนจากประเทศอิตาลีครับ